สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเกี่ยวกับรู้ค่าตัวเลขนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเรียนเรื่องจำนวนมากกว่าน้อยกว่านะคะ เรื่องนี้เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต การเปรียบเทียบหรือปริมาณที่มีจำนวน และปริมาณที่แตกต่างกัน เช่นน้ำใบนี้ มีมีน้ำปริมาณมากกว่าน้ำแก้วนี้อย่างนี้นะคะ หรือรูปภาพอย่างนี้ ยกตัวอย่างนะคะ อะไรนะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีจำนวนมากกว่าด้วยสีแดง และระบายสีภาพที่มีจำนวนน้อยกว่าด้วยสีเขียวนะคะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งเป็นแมลงเต่าทองกับผึ้งนะคะ อ่ะเด็กๆลองนับแมลงเต่าทองสิคะว่ามีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คุณครูลองเขียนเลขห้าไว้ตรงนี้นะคะ เล็กๆให้เด็กดู เลขห้าท้องอ้วนนะคะ เด็กๆคะ
เอาแบบนี้นะคะเด็กถึงมองเห็น
อ้าวได้ค่ะ ไปนับผึ้งค่ะ ทีนี้ผึ้งมีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ
คุณครูลองเขียนเลขเจ็ดลงตรงนี้ค่ะ อ่าเด็กๆคะภาพข้างหน้ามีห้าตัวแมลงเต่าทองภาพข้างหลังมีเจ็ดตัวเขาถามว่าเวลาเราจะถามนะคะ เด็กๆเราจะไม่ถามภาพที่อยู่ข้างหลังนะคะ เราจะถามภาพที่อยู่ข้างหน้าก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นคุณครูนัทจะถามว่าแมลงเต่าทองมีจำนวน มากกว่าหรือน้อยกว่าผึ้งคะ
น้อยกว่าผึ้งค่ะ
แสดงว่าแมลงเต่าทองต้องระบายสี เขียวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ผึ้งต้องระบายสีแดงค่ะ
ต่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวครูจะไปใบงานอีกสองใบนะคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ
ดูไปงานเสริม ต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีจำนวนน้อยกว่ามากกว่า ด้วยสีที่กำหนด มากกว่าสีเหลืองน้อยกว่าสีชมพูอ่ะมาดูข้อหนึ่งค่ะ
เหลือง
ข้อหนึ่งคุณครูใส่เครื่องหมายน้อยกว่า นะคะ เด็กๆก็เขียนตามเลยนะคะ เมื่อกี้เป็นสีเขียวกับสีแดง ทีนี้สีเหลืองกับสีชมพูอ่ะไปดูขนม โดนัทค่ะโดนัทมีรูตรงกลางคุณครูใส่เครื่องหมายน้อยกว่าอีกแล้วค่ะเด็กๆฝั่งที่น้อยกว่าให้ระบายสี
ชมพ
ชมพูฝั่งที่มากกว่าให้ระบายสีเหลืองนะคะ
ู เหลือง
มีโดนัท สามก้อนจะน้อยกว่าโดนัทห้าก้อนนะคะ ต่อไปคุณครูใส่เครื่องหมายมากกว่าเด็กๆก็เขียนตามรอยเครื่องหมายมากกว่าด้วยนะคะ เติมให้กับเด็กๆได้นะคะ ในเรื่องจำนวนมากกว่าและน้อยกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนเด็กๆซื้อขนมมาเด็กๆก็แบ่งฟังน้อยกว่าอย่างนี้นะคะ
ดู ใช่แล้วค่ะ
ส่วนใบงานนี้ให้เด็กๆฝึกสังเกตรูปภาพกับเงาเหมือนเดิมนะคะ จำนวนหนึ่งเท่ากันหมดแต่เงาของเขาจะเป็นแบบไหนให้เด็กๆฝึกสังเกต
ภาพแรกปูนะคะ
โยงเส้นนะคะ
อันที่สองโลมาค่ะ อันที่สาม
ม้าน้ำค่ะ
ม้าน้ำใช่ไหมคะ
ม้าน้ำ
อันนี้ปลา ปลาการ์ตูนนะคะ แล้วก็ อันนี้โลมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้แบบนี้นะคะเด็กๆ วันนี้ใบงานของเราก็หมดแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ